สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ต่อสู้เพื่อคุณสมบัติ โลกแห่งเทพเป็นการพิพากษานั้นมืดมิดและหดหู่เต็มไปด้วยคุกเหล็กที่ถูกแขวนไว้ในความว่างเปล่าคอยกักขังสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะมนุษย์ต่างดาวหรือแม้แต่กระทั่งเทพเจ้า ร่างศักดิ์สิทธิ์ของเทพเป็นการพิพากษาสูง แปดพัน ฟุตนั่งอยู่บนเก้าอี้เหล็ก ร่างที่เหมือนศพของเขาแผ่พลังกัดกร่อนอันมืดมิดและลึกลับ ราวกับถูกควบแน่นมาจากสสารที่มืดมิดและสกปรกที่สุดในโลก เทพธรรมดาไม่อาจเข้าถึงได้ เหล่าเทพเจ้าในโลกแห่งเทพแห่งนี้กลับตกอยู่ในความสับสนอีกครั้งหนึ่ง ในความเป็นจริง เขตแดนของจางลั่วเฉินนั้นแปลกประหลาดและมหัศจรรย์มากสง่างามและมีพื้นที่สำหรับการเติบโตที่เหนือจินตนาการ จนกระทั่งเทพเจ้าที่แท้จริงยังอิจฉา เทพสงครามอสูรโลหิตเพิ่งมาถึงเขารู้ได้ยังไงว่าจางลั่วเฉินตระหนักถึงเขตแดนอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ รวมความเป็นนิรันดร์ไว้ในกายเดียวและเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของปรากฏการณ์ทั้งหมด แม้กระทั่งตอนนั้นเขาก็ไม่กล้าที่จะคิดเช่นนั้น เด็กหนุ่มที่เพิ่งฝึกฝนมาไม่กี่ปีจะรู้จักสวรรค์โลกและจักรวาลได้อย่างไร จะเข้าใจอดีตและปัจจุบันได้อย่างไรในมุมมองของข้าเด็กคนนี้ต้องเป็นชาติกำเนิดของนักบวชสีหมีเซิ่งเซิงอย่างแน่นอน แต่ยังไม่แน่ชัด และเขายังคงรักษาลักษณะนิสัยของนักบวชสีหมีเซิ่งเซิงเอาไว้เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำ อย่าเก็บไว้อย่าเก็บไว้ วิญญาณตนหนึ่ง วิญญาณตนหนึ่งกล่าวด้วยเสียงที่ชั่วร้าย เทพสงครามอสูรโลหิตจ้องมองอย่างโกรธเคืองและกล่าวว่า ผีเฒ่าเมืองไห่ ข้าคิดว่าเจ้าดูเหมือนวิญญาณที่เหลืออยู่ของเทพวนเทียนสิบความทุกข์ยาก และข้าไม่สามารถขังเจ้าไว้ได้ในวันนี้ ปราโลหิตสีแดงเข้มที่เท้าของเทพสงครามอสูรโลหิตพุ่งออกมาพันเข้ากับวิญญาณผีและดึงมันเข้าหาตัวเขา ขณะที่ต้านทานหมอกโลหิตวิญญาณผีก็ตะโกนว่า เจ้าใส่ร้ายข้า เทพเจ้าแห่งการพิพากษาอยู่ที่นี่เจ้าจะทำอะไรก็ทำไม่ได้เจ้าสามารถใส่ร้ายได้มากที่เจ้าต้องการ แล้วทำไมข้าจะทำไม่ได้ล่ะ เทพสงครามอสูรโลหิตปรากฏตัวต่อหน้าผีเฒ่าเมืองไห่ทันทีต่อยสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์นับพันไปที่กำปั้นของเขาและทุบตีเทพที่แท้จริงของเผ่าผีจนร่างผีของเขาระเบิดและกลายเป็นหมอกผี ร่างวิญญาณของวิญญาณผีเมืองไห่รวมตัวกันอีกครั้งและถอยกลับไปยังตำแหน่งของเจ้าแห่งการพิพากษาอย่างรวดเร็วสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเขาแอบกล่าวออกมาว่า หลังจากกลับมาจากแดนวีฮวงเทพสงครามอสูรโลหิตก็แข็งแกร่งขึ้น ข้าไม่มีความสามารถในการต่อสู้ตอบโต้ใดๆได้เลย เทพสงครามอสูรโลหิตก้าวไปข้างหน้าเพื่อไล่ตามเขาแต่หมอกผีบางๆก็พุ่งเข้ามาด้านหน้าเขาและควบแน่นเข้าไปในร่างศักดิ์สิทธิ์ของปรมาจารย์ผี เสวียเจีย เสวียเจียเมื่อไงเพิ่งจะพูดถึงความเป็นไปได้เจ้ากลัวถึงขั้นจะฆ่าเขางั้นเหรอ เจ้ากำลังปกปิดความจริงอยู่เหรอปรมาจารย์ผีถาม เทพสงครามอสูรโลหิตจะพลาดพลั้งฟังเจตนาร้ายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของปรมาจารย์ผีได้อย่างไรเขาหัวเราะและพูดว่า ดีเหล่าเทพช่างหยิ่งผยองเสียจริง เพียงเพราะหลานชายของข้าโดดเด่นเกินไป พวกเขาถึงกับอยากจะฆ่าเขา เอาละวันนี้ข้าจะดูว่าใครมีความสามารถแบบนี้บ้าง เสียงคำรามอันดุร้ายของมังกรดังขึ้น งามังกรโลหิตบินมาอยู่ในมือของเทพสงครามอสูรโลหิต และโลกแห่งเทพเป็นการพิพากษาก็สั่นคลอน เทพเจ้าแห่งการเรียนรู้สมัยโบราณกระแอมและกล่าวว่า เทพแห่งการพิพากษา ผู้มีการฝึกฝนที่ไม่มีใครเทียบได้ทำไมเขาจึงมองไม่เห็นต้นกำเนิดของผู้เยาว์ในขั้นเซียนและต้องการให้เจ้าต่อสู้ที่นี่ล่ะ เทพสงครามอสูรโลหิตและปรมาจารย์ผีมองหน้ากันด้วยสายตาแหลมคมแต่ไม่มีใครยอมจำนน ขณะนั้น เทพแห่งการพิพากษาพูดว่า นักบวชสุยหมีเสื่องเสยได้สิ้นชีไปแล้ววิญญาณและรูปกายของเขาได้ถูกทำลายไปแล้วไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงเรื่องนี้อีก ปรมาจารย์ผีเปล่งเสียงขึ้นและกล่าวว่า จางลั่วเฉินก็เป็นผู้สืบทอดของนักบวชสุยหมีเซิ่งเสิงเช่นกันและก็เป็นบุตรของคนบาปในพระราชวังเทพโชคตา การก่อกวนสงครามสิบอาณาจักรถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรงแล้วเขาต้องการประกาศสงครามยึดครองสิบอาณาจักรและกลายเป็นเจ้าแห่งสิบอาณาจักรเขาไม่มีคุณสมบัติเลย ในเทศกาลล่าสวรรค์เมื่อหลายพันปีก่อนเหตุผลที่ปรมาจารย์ผีเล็งเป้าจางลั่วเฉิน ไม่ใช่เพราะเขาไม่ชอบเขาแต่เพราะเขาต้องการต่อสู้กับเทพสงครามอสูรโลหิตจากระยะไกลในสายตาของเขามีเพียงเทพสงครามอสูรโลหิตเท่านั้น แต่ในขณะนี้สำหรับจางลั่วเฉินปรมาจารย์ผีมองว่าจางลั่วเฉินเป็นภัยคุกคามจริงๆและไม่มองว่าเขาเป็นแค่มดในดินแดนเซียนอีกต่อไป ก่อกวนสงครามสิบอาณาจักรและทำลายความยิ่งใหญ่ของพระราชวังเทพโชคตาสมควรได้รับการลงโทษอย่างรุนแรง เทพองค์หนึ่งกล่าวเทพองค์นี้มาจากพระราชวังเทพฮาเดส ราชาเทพกวางเขียวแสดงตนและกล่าวว่า พรสวรรค์สูงไม่ได้ทำให้เขามีคุณสมบัติที่จะแทรกแซงแหกกฎได้การฝึกฝนที่เข้มข้นไม่ได้ทำให้เขาสามารถฝ่าฝืนกฎได้ เทพสงครามท่านเพียงแค่ปกป้องข้อบกพร่องของเขาซึ่งเป็นอันตรายต่อเขา เหล่าเทพเจ้าต่างยืนขึ้นและพูดกับเทพเจ้าแห่งการพิพากษาทีละองค์ พวกเขาเสนอว่าถึงแม้จะไม่ใช้การลงโทษจากเทพเพื่อประหารชีวิตจางลั่วเฉิน พวกเขาก็ควรจับตัวเขาไว้และไม่ควรปล่อยให้เขาก่อกวนสงครามสิบอาณาจักรต่อไป เห็นได้ชัดว่าความสามารถอันน่าทึ่งของจางลั่วเฉินดึงดูดความสนใจของพวกเขามิฉะนั้นบุคคลระดับราชาเทพคงไม่พูดเช่นนั้น เมื่อเผชิญหน้ากับการรุมโจมตีและการปิดล้อมของเหล่าเทพเจ้าเทพสงครามอสูรโลหิตไม่มีความคิดที่จะปณีประนอมใดๆทั้งสิ้นและหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง <laughs> บอกตามตรง จางลั่วเฉินเป็นผู้สืบทอดของนักบวชสือหมีเซิ่งเซิง แต่เลือดของตระกูลเสวียเจียก็ไหลเวียนอยู่ในตัวของเขาเช่นกัน เขาเป็นลูกของคนบาปแต่เขาก็ยังเป็นหลานชายในสายเลือดของข้า ไม่ว่าเจ้าจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตามในวันนี้ เนื่องจากจางลั่วเฉินได้ประกาศสงครามสิบอาณาจักรและการต่อสู้ได้เกิดขึ้นแล้วไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ หากเจ้าไม่อนุญาตให้เขาเข้าร่วมศึกสิบอาณาจักรเราจะต่อสู้และพลิกโลกกลับหัวกลับหาง หากจางลั่วเฉินชนะศึกสิบอาณาจักรและไม่ยอมมอบสิบอาณาจักรให้กับเขาและใครกล้ายึดครองสิบอาณาจักรจะต้องถูกฆ่า เขาคือผู้ไร้เทียมทานในโลก และจะยึดครองอาณาจักรทั้งหมด แน่นอนถ้าเขาแพ้นั่นหมายความว่าเขาไม่คู่ควรกับการเป็นเจ้าแห่งสิบอาณาจักร เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะพาเขาออกไปจากสนามรบสิบอาณาจักรด้วยตัวเอง และข้าจะไม่ขัดขวางสายตาของเจ้าเด็ดขาด ปรมาจารย์ผีเยาะเย้ย เฮ้มหาเซียนเพียงคนเดียวต้องการโลกสิบใบเหรอเขาจะกินมันและถือมันไว้ได้ยังไงเขาไม่กลัวตายหรอกหรือ เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวว่า ดีในเมื่อท่านเทพผียอมให้จางลั่วเฉินลองดูข้าเชื่อว่าเทพองค์อื่นคงไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้นดังนั้นเรื่องนี้จึงตัดสินได้แล้ว ปรมาจารย์ผีจ้องมองอย่างโกรธเกรี้ยวกัดฟันแน่นกำลังจะสาปแช่งเทพสงครามอสูรโลหิตที่ไร้ยางอาย แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงจักรพรรดิหลัวหยานดังมาจากเบื้องบน จางลั่วเฉินยังคงเป็นตัวแทนของศาลนรกอยู่ดีพลังที่เขาแสดงออกมานั้นช่างเหนือชั้นและเขาอาจจะสามารถต่อสู้กับเหล่าวีรบุรุษของโลกได้หากเขาสามารถเอาชนะทั้งสิบดินแดนได้ทั้งสิบดินแดนนั้นก็จะตกเป็นของศาลนรกนั่นไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอกหรือ จักรพรรดิหลัวหยาน มียศถาบรรดาศักดิ์เทียบเท่ากับองค์เทพแห่งกายพิพากษา เมื่อกล่าวเช่นนั้นแล้วเหล่าเทพที่อยู่ตรงนั้นตระหนักว่า จางลั่วเฉินดูเหมือนจะเป็นบุตรเขยของจักรพรรดิหลัวหยานในเวลานั้นการแต่งงานครั้งนั้นยังเป็นพิธีเสกสมรสที่เทพฟุคุโรกุจูประทานให้ ตอนนี้มันจะไม่ง่ายแล้ว ราชาเทพชิงลู่เป็นคนที่มีไหวพริบดีมากและตระหนักได้ว่าด้วยสถานะของเขาเขาไม่สามารถฝืนตัวเองได้อีกต่อไป เทพสงครามอสูรโลหิตและจักรพรรดิหลัวหยานไม่เกรงกลัวทั้งฟ้าดิน และไม่ง่ายที่จะยุ่งเกี่ยวด้วยไม่จำเป็นต้องท้าทายพวกเขาโดยตรง เขาส่งข้อความกลับไปหาหลานอิง จางลั่วเฉินต้องการใช้การต่อสู้เพื่อฝ่าฝืนกฎวิถีเซียนหากเขาทำไม่ได้จงมองหาโอกาสและสังหารเขาซะ ปรมาจารย์ผียังส่งข้อความถึงหยวนด้วยว่า จางลั่วเฉินกลายเป็นผู้มีอำนาจไปแล้วเราไม่สามารถฆ่าเขาด้วยเพียงลำพังได้ เราต้องรวมพันธมิตรทั้งหมดที่สามารถรวมเป็นหนึ่งและหาเวลาที่เหมาะสม เราต้องฆ่าเขาในทะเลศักดิ์สิทธิ์อูติ้ง ปรมาจารย์ผียิ้มเยาะเย้ยอย่างเย็นชา เสวียเจียเสวียเจียจงภูมิใจเถิดต่อไปจะเป็นเวลาแห่งความสุขและความโศกเศร้าอันยิ่งใหญ่ของเจ้า แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม เอ๊ะตอนนี้สั้นจัง สงสัยเหล่าเทพพูดคุยกันจบแล้วตอนต่อไปพี่เฉินคงจะได้บวกกันแหละ
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ